ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ
ตำรวจสภ.เบตงจังหวัดยะลาจับแก๊งเรี่ยไรหลอกผู้สูงอายุให้เช่าพระ ขณะที่เฟซกลุ่มไลน์คนในพื้นที่แจ้งเตือนให้ระวังกลุ่มบุคคลดังกล่าว โดยชุดสืบสวนได้ออกติดตามกลุ่มบุคคลที่มีพฤติกรรมพูดจาหว่านล้อมเรี่ยไรเงินผู้สูงอายุให้เช่าพระ จนพบคนร้ายบริเวณปั๊มน้ำมันปตท.ทางออกเมืองเบตง ตรวจสอบรถกระบะเต็มไปด้วยพระที่ให้เช่าบูชา ผู้เสียหายแต่ละรายเสียเงินค่าเช่าตั้งแต่ 2,000 ถึง 6,500 บาท โดยพฤติกรรมของคนร้ายจะเลือกบ้านที่มีผู้สูงอายุอยู่ตามลำพัง เพราะสามารถพูดคุยให้หลงเชื่อได้ง่าย เบื้องต้นมีผู้เสียหาย 5 ราย ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวไปสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไป เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ราชบูรณะรับแจ้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการโดนลูกหมูบาดที่ขา เป็นบาดแผลขนาดใหญ่ จึงรุดลงพื้นที่ย่านประชาอุทิศ ตรวจสอบร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย พบนายคำปอนศรีมาชาวลาว คนงานก่อสร้างสะพาน นอนหงายหน้าอยู่กับพื้น มีบาดแผลเปิดขนาดใหญ่บริเวณต้นขาข้างซ้าย สอบถามพบว่าขณะเกิดเหตุผู้ได้รับบาดเจ็บ ใช้ลูกหมูซึ่งเป็นใบตัดไม้ขนาด 4 นิ้ว ตัดตอไม้แล้วเกิดสะบัดใส่ขาตัวเองจนได้รับบาดเจ็บ ตำรวจเตือนการปฏิบัติงานต้องใช้เครื่องมือที่ถูกประเภทและเหมาะสมกับงาน ใช้ด้วยความระมัดระวังในการทำงาน มิฉะนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเหตุการณ์นี้ถือว่าเคราะห์ดีที่ไม่ได้รับอันตรายถึงชีวิต ผู้สื่อข่าวจังหวัดสระแก้วลงพื้นที่ถนนจุดผ่อนปรนการค้าบ้านตาพญาหมู่ 12 ที่พังมานานนับ 10 ปี พบกับนายณรงค์ชัยจันเทศ เล่าว่าสาเหตุที่ทำให้ถนนพัง เกิดจากรถบรรทุกมันสำปะหลัง ซึ่งน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ซึ่งโดยปกติแล้วรถ 6 ล้อจะสามารถบรรทุกได้ครั้งละ 15 ตันต่อ 1 คัน แต่ที่วิ่งกันอยู่ทุกวันนี้จะบรรทุกอยู่ที่ประมาณ 25-30 ตันต่อ 1 คัน โดยจะวิ่งต่อวันประมาณ 100 เที่ยว จนถนนชำรุดเสียหายชาวบ้านกว่า 1,000 หลังคาเรือนต้องเดือดร้อนและเป็นอันตรายอย่างมาก เคยไปร้องเรียนแต่ก็เงียบ อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดจัดสรรงบประมาณมาซ่อมแซมปรับปรุง ก่อนที่จะเสียหายและเป็นอันตรายมากไปกว่านี้ นายขจิตเวชแก้วน้อยในอำเภอบางพลีเปิดโครงการส่งเสริมกิจกรรม 1 อำเภอ 1 ลานสร้างสรรค์จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งจัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับอำเภอบางพลีและเทศบาลตำบลบางพลี ภายในงานมีการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมจากเครือข่ายสภาวัฒนธรรม อำเภอและตำบล การออกร้านจำหน่ายสินค้าในท้องถิ่น การฝึกฝีมือการวาดรูปและด้านศิลปะของเยาวชนในพื้นที่ การแสดงทางศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาในท้องถิ่น สลับกับการร้องเพลงขับกล่อมผู้มาร่วมในงาน ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ที่มีอยู่ในพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวได้รู้จัก มาจับจ่ายใช้สอย อีกทั้งสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วย
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ